มา แกะนี่จะลองล็อต21แคมปัสนะผมมาบานเลย กี่ห่อวะเนี่ย17ห่อนะครับ เอาไงแกะให้หมดเลยไหม แกะให้หมดก็เหนื่อย เอามา17ห่ออย่างเยอะ อันนี้เป็นล็อต ล่าสุดเลยนะเท่าที่หาได้นะ21 เดือน 10ไม่รู้ว่าจะเยอะหรือเปล่า แต่ว่าคืออยากลองอยากรู้อุ๊ยเหี้ยเฮ้ยซองขาด ซองขาด <coughs> เนี่ยแกะไม่ดีก็ซองขาด <coughs> มันก็ต้องตัด <coughs> ดูว่าจะมาพลึบแบบ17หรือเปล่า จะได้คัดแต่ตอนนี้17นี่ สุดยอด ล็อต17 เดือน 10ไม่มีใคร ทำลายสถิติ ได้เยอะจริง <coughs> เอาขาด ขาด มันก็ขาดอีกอะ แกะอันนี้ก็ขาดซองอะ เจอสกอตเทปเหนียว ก็ต้องแกะอยู่ดี <coughs> ยังหาวิธีแบบ แกะให้มัน แนบเนียนไม่ได้ เพราะมันจะพยายามขาดอย่างเดียวเลยขาดลง ไม่รู้อะไรเดี๋ยวดูดิ เราพยายามดึงอย่างเงี้ยก็ยัง จะขาด ขาดไปที่ซองไม่รู้ <laughs> เนี่ยสกอตเทปติดนิ้วเลย ยุ่งเลย โอ้โหติดทั้งบนทั้งล่างเอาเข้าไป จะขาดไหมเนี่ย โอ้ย ชีวิตลำบาก สี่ซองอย่างเหนื่อย ยังดีเลยแปะปิดชิดไว้ข้างเดียวเลย จะหาเหลี่ยมแกะไวๆได้ <coughs> แล้วก็ดึงอย่างนี้ มาเป็นแพทเทิร์นแล้ว <coughs> เลาะ เลาะ เลาะแล้วดึงถุงออกจากซอง แล้วก็ดึง กระชากออกแล้วก็คราวนี้ก็มาดึง ออกอย่างนี้แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ มาเป็นฟอร์แมตแล้ว ตรงอนาล็อก อันนี้แปะตื้นหน่อยค่อยชั่ว แบะครึ่ง โอ้โห นี่แปะ โรงงานแกะการ์ด นี่ต้องใช้ ดึงถุงออกจากสกอตเทป ไม่งั้นมันจะกินเนี่ยมันจะกิน กินจริง กินซอง เยอะเลย โอ้โห อันนี้แปะคลุม ทั้งหมด แกะยากเลย เฮ้ย อันนี้ยากจริง ไม่มีเหลี่ยมแกะ ต้องค่อยๆเลาะข้าง พยายามอย่างนี้นะ เอานิ้วดุลเลย เอานิ้วเลาะ แกะออกจากซองนี่ก็นานแล้ว ดันเยอะซะด้วย อันนี้ ไม่รู้ให้น้องๆช่วยหา ที่ออฟฟิศบอกไปแล้วถ้าล็อตนี้ ซื้อมาเลย รับเหมา 17 เดือน 10 นะครับตอนนี้ ให้กองกำลังกองทัพมด ไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่า อาจจะไม่ได้เรื่อง <coughs> ใช่ครับใกล้ความจริงนะครับ เหลืออีก รอไป5 นาทีแล้วแกะออกจากซองเนี่ย เอากาวมันพับกลับมาติดดูดิ ติดทั้งสองด้านเลยคราวนี้ แบะออกก่อน โอ้ยจะขาดไปเนี่ย เสียวแทน สี่ซองสุดท้าย 3 ซอง ล็อต21 เดือน 10 มันจะทำให้เรา ฮือฮาหรือเปล่า วายขาด จะได้ รับไปพิจารณา ตอนนี้10ก็เลยยังไม่ซื้อเพราะ10เหมือนจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้า17เนี่ยกวาด ได้กวาด16เนี่ยไม่เจอนะ ในเซเว่นมี17มี16เหมือนของที่มันลง มันคนละล็อตกัน อ้าวกาวติดมานี่เลย ดู ชีวิต ซองสุดท้ายครับ เปิดกระปิดเดี๋ยวเราจะฉีกลุยกันเลย17ซองนะฮะ อย่างเยอะ มา ลุย เอาแบบที่ไม่ติดสกอตเทปก่อนนะ21 เดือน 10เป็นไง ใบแรก ปึ้งกิวทาโร่ เงียบไปแล้วหนึ่ง ได้ พิงโกมาไวเลย มาเว้ยมาเว้ย ดากิยังไม่มีนะฮะใบนี้ พิงโกดากิมาแล้วมาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า เอ๊ะผมจะหาซื้อซองที่มันไซส์พอดี นี่มันน่าจะต้องเท่าไหร่63 88ต้องต่ำกว่า88แล้วก็ ประมาณ60ใช่ไหม60 88ความยาวมันก็พอได้ ไม่ให้พอดีก็น่าจะลดไปอย่างละ 5ป่ะ มี60เอามาว้ายมาอีกใบครับพิงโก โอ้มารัวๆพิงโกเซนอิตสึ มาแล้ว มาแล้วจ้า เซนอิตสึ เอาไว้ตรงนี้ นี่ เป็นไง เอาเว้ย รัวๆไปเลยลูก <coughs> จะได้ ไปตามหาถูกครับล็อตไหนออกเยอะ ใบไหม ฟุ๊บโอ้โห มาเป็นตับ พิงโกมาเป็นชุด พิงโกมาเป็นชุดโอ้โหอันใบนี้ก็ยังไม่มีนะ เพนเกนมีแต่ไอ้ท่ากระโดดฟันมี <laughs> 4ใบ อันนี้ท่าเสาหลักโพสเสาหลัก เว้ย แกะมันเว้ย ได้แต่การ์ดสวย อีกไหมอีกไหม ว้าย <laughs> เซนอิสึ เสื้อแบบยังไม่ได้ใส่เสื้อนอกใช่ไหม ชุดอยู่โรงพยาบาลป่ะ ชุดอยู่โรงพยาบาล มาโอ้ฉีกซองกระจุยหมดเลย ดู เปิดไงเนี่ย เอ้าทันจิโร่ทองมาอีกใบ มาโกมาโอ้ยเดี๋ยวต้องซื้อซองมาเพิ่มนะฮะ ซองมันเป็นซองโปเกมอนมันใหญ่ ต้องหาซองไซส์ที่มันพอดี จะได้สวยหน่อย เดี๋ยวลองซื้อใน Shopee ดีกว่า โอ้โห มาเป็นตับ ตายแล้ว 21 นี่ก็ใช้ได้เลยนะ 21/10 ก็โอเค โอ้โห มา มิสริ เอาไว้งี้ดีไว้งี้ดีกว่า ทองข้างล่างแหม คันโรจิมิสริ ไหม ว้าย ไม่มาแล้ว เทงเกน จะซื้อนาฬิกาโซวิวไหม ลองไปดูของจริงอะดูมันปฏิกปฏิกไงไม่รู้เรียนเป็นหมื่น พิงโกชิโนบุเอามา มากันพลึบ ใส่กันไม่หวัดไม่ไหวครับผม มาเยอะก็ดีฮะ เดี๋ยวผมมีรถ17อีกนะ เมื่อวานออกไปตะเวน ซื้อมา ตอนนี้ล็อต10ที่ทิ้งเลย เพราะว่า ถ้าได้17กับ21นี่ ตัวเมนแล้ว เพราะมันได้เยอะ วายเนซึโกะ มันก็ต้องมีบ้าง ตอนนี้ การ์ดพิงโก นำนะครับ 4-4 เท่ากับการ์ดเอ็น โอ้โห <laughs> การ์ดทองนี่ออกเป็นน้ำเลย ดีมาก มันสวยนะ มันสวยก็ธรรมดาอยู่แล้วล่ะ เพราะมันวาวับ การ์ดทองกับการ์ด พิงโก อิโนสุเกะ ตอนนี้การ์ดเอ็น ออกน้อย โอ้เนสโก ออกน้อยปุ๊บออกปั๊บ เปิดมันแหละแบบนี้ เนซึโกะป่ะ เนซึโกะตอนเด็ก อันนี้ไม่มีแน่นอน รูปนี้ เนซึโกะเด็ก <coughs> ทองไม่ทอง ทองไม่ทอง เอาซ้ำ เอาซ้ำก็โอเค อิโนสุเกะทอง ซ้ำสอง ซ้ำไว้แลกได้ครับ 3ใบ เดี๋ยวเราจะเหลือตัวเหนียวอีก แถมเยอะดีแฮะ ทองไม่ทอง เอาทองนี่ซึโก โอ้โห มาเป็นล้านเลย หนักเลย เยี่ยม เยี่ยมไปเลย ออกไปตะเวนนี่พวกนี้ เดี๋ยววันนี้ว่าจะไปเซ็นทรัลอีสต์วิวนะ ไปดู กินข้าวเผื่อเขามีการ์ดโปเกมอนให้แลก ต้องกินข้าว 250 ได้แลกการ์ด1ใบ โอ้โห มาพิงโก ฉลองเซเลบเรตเซ็นทรัลพัฒนา เซ็นทรัลรามอินทราไม่มี เขาบอกของมาปลายเดือน เทนเกน 2ใบ <coughs> ทองไม่ทอง เทนเกน มาเป็นฝูง โอ้โห พิงโก พิงโกนำครับตอนนี้ นำหรือเปล่า พอๆกับการ์ดเอ็น ครึ่งครึ่ง โอ้โห มาเป็นฝูงเลยดีมาก 21ก็ใช้ได้นะ แสดงว่าล็อตหลังนี่ไหล หรือว่ามันจะหมดแล้วอะ ต้องรีบหาแล้วว่ะ โอ้ นี่แกะไงวะเนี่ย เดี๋ยวนี่ อ้าว เฮ้ย ฮีทขึ้นแล้ว ความร้อนขึ้นแล้ว โทรศัพท์ โอ้โห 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 เวน ติดยับเลย กาวมันเหนียวนะ <coughs> ทองไม่ทอง โอ้โห กิยู พิงโก กิยู พิงโก มาเว้ย เยอะ อะไรก็ได้ สวย เอาหมด ขอรับทั้งหมด เอาไปเก็บขายเป็นครบเซต น่าจะปล่อยได้อยู่ โอ้โห นี่ซองขาด แกะไงวะเนี่ย ต้องค่อยๆเลาะ มันพยาค่ะ โอ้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 ติด มา ทองไหม ทองไหม ธรรมดา อิโนสุเกะ อ๋อครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติด ติดมือเลย อันนี้จะแกะยาก คลิปน่าจะยาวหน่อยครับ เพราะว่าเราแกะ17ห่อ แล้วก็ มันแกะยาก เนี่ย มันเสียวมันจะ งอมันจะขาดจะต้องละเมียดละไมนิดนึง <coughs> อึ๊บโอ้ มา ทองไหมพิงโกทองไหม โอ้โห คานาโอะ มาเยอะ <laughs> โคตรจะคุ้ม โคตรจะคุ้ม คานาโอะมาอีกใบ คานาโอะพิงโก ไอพิงโกออกเยอะเนี่ย อันนี้แกะง่ายหน่อย บาย ชื่ออะไรนะ ฮินาซุรุ ชื่อยาวยาว <coughs> เมียเทนเกน หมู่บ้านนินจา <coughs> ติด ติดนะ โอ้ยโอ้ยติดจนมันเหนียว โอ้โห ทันจิโร่ พิงโก มาเป็นฝูง <coughs> พิงโกเยอะจริงไหมพิงโกโคตรเยอะ ลื่นเอ้ยการ์ดทองกับไม่ค่อยมีแฮะ ซ้ำ เป็นอิสึกินข้าว โอ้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  ติดกันยับ ทองไม่ทอง วาย ไอ้มุซัน ไอ้มุซัน ลุ้นทองต่อ อือหือ ทันจิโร่ ทอง มาเพียบ ทันจิโร่ทอง ซ้ำสอง อันนี้มีเทนเกนซ้ำสาม โอ้ย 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 ติด เหลืออีกบานเลย อีกกี่อัน 7-8 ซองนะ ได้เยอะจริงครับ ขอบอก <coughs> 21ก็โอเค 17 20ได้ ฟิง เทนเกน กระโดด รอไป 20 นาที คลิปยาว แกะยาว แกะเยอะเลย เพื่อความมันดูเร่งไปเลยก็ได้นะครับ คูณ 2 จะได้ไว ดูตอนแบบแกะเลยก็ได้ ในตอนแกะก็เทปไม่ต้องไปดู โอ้ เยียวเม พิงโก มาแล้ว ครบยังวะเนี่ย ยังไม่มีมุอิจิโร่เลยมั้ง รู้สึก ไม่ได้มุอิจิโร่ เรียกปุ๊บเดี๋ยวจะมาหรือเปล่า เสาหลักกับไอโอบาไนใช่ปะ เออ น่าจะยังไม่มีสองตัวนั้น เสาหลักวาวี กิยู โตมิโอกะ ทองไหม โอ้ คาโรจิ มาอีกใบ ซ้ำ ไม่เป็นไร ผมชอบคาโรจิ <laughs> น่ารัก หัวประหลาด หัวเขียว หัวไล่สี <coughs> มาเลย5ซอง6ซองวันนี้ ไกลความจริงแหละโอ้โห ปุ้ง ว้าวเนซึโกะมาอีกใบ เนซึโกะยังไม่มีบ้างพิงโก เนี่ยมันรูปเดียวกันนะครับแต่ว่า ฉากมันไม่เหมือนกัน ไม่เต็มตัวอันนี้กรอบมันจะไม่เหมือนกัน ได้เพียบอ่ะ นี่เรียกว่า จัดเต็มจัดหนักแคมปัส แคมปัสนี่โดนคนบ่นหรือเปล่าเลยโอ้โห กระหน่ำพิมพ์เลย ไม่สนจุ้ย กาวมันติดกันนะต้องแกะเลยเพราะว่า เอาชีวิตขึ้นอีกแล้ว โอ้ยเทนเกนซ้ำ การ์ดธรรมดา เนี่ยดู เทปยาวติดกันเอง มารีบแหละ ฟึบโอ้โหเซนิสึพิงโก ขอโกบ้างได้ไหม ซ้ำพิงโกเยอะ พิงโกชักเยอะตอนแรกไม่มีเลย ตอนนี้ออกมาบานเลย หรือว่าล็อต10ทองมันเยอะว่ะ ไม่รู้กันนะแต่ว่าล็อต10ตอนนั้นได้มาแค่ใบสองใบมั้งมันออกไม่เยอะเลย สู้ล็อต17ไม่ได้นี่แบบ อลังการ17 21นี่โอเคเลย ได้เยอะจริง ต้องเอาไปกวาด ล็อตพวกนี้มันไม่เข้าดิ เข้าแต่เซเว่นหรือเปล่า โอ้ทันยีโร่ โคตรเยอะ ทันโอ้ยแกว่งแกว่ง ทันจิโร่ทอง33นะ มาเป็นฝูง อิซาเนมิ เหลือ2ซองสุดท้ายฮะ ติดกันเอง เหนียวดีมากเหนียวหนึบ ใกล้หมดแล้วครับ เกือบครึ่งชั่วโมงล่อไป โอ้โห ทองนี่บานเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปลง <coughs> ชี้เป้า เดี๋ยวคนออกไปซื้อกันแหลกอะ ท่าทาง จะขาดตลาดล็อตพวกนี้ เมื่อเช้าไปสาขาที่ซื้อเหมามาเมื่อวานนี้ไม่มีของเติมแล้วนะ หมด หรือว่ามันเลิกผลิตแล้วไม่รู้ ต้องรีบเก็บ โอ้ โล ผมยังไม่มีเซนอิสึธรรมดาเลยเบอร์ต้นๆเนี่ย อ่ะมาสรุป เราได้ทองกี่ใบเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9ใบนะครับการ์ดทอง9ใบ นี่ตามนี้ซ้ำกันยับ การ์ดทอง9ใบ การ์ด pink gold 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ใบนะครับทั้งหมดได้21ใบที่เป็นการ์ดทองการ์ด pink gold รวมกัน จาก17ห่อนะแสดงว่าแม่งได้เกือบทุกห่ออะ ตามนี้